ต้นไม้ที่พังๆแบบนี้ เราจะสามารถฟื้นคืนชีพน้องให้มันกลับมาปังมาสวยกันได้ไหมครับ เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดี FC นะครับของช่องเทพ ไม้ด่าง Channel กันด้วยนะครับ แล้วก็สวัสดีนะครับพ่อจ๋าแม่จ๋าทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ วันนี้เราไปเจอต้นไม้ต้นนี้มาโอ้โหคือมันถูกหมางเมินจากการดูแลเป็นอย่างดีมานานพอสมควรจนมันเริ่มพังขึ้นมาแบบนี้เลยนี่ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองวิเคราะห์ปัญหานะครับ แล้วแก้ปัญหากันว่าทำไมน้องถึงพังแบบนี้และเราจะแก้ไขด้วยวิธีการแบบไหนมาชมกันนะครับสำหรับนะครับน้องในกระถางนี้เนาะซึ่งเราได้มองและเราได้วิเคราะห์แล้วนะ เราก็เลยลงความเห็นว่าน้องน่าจะพังเพราะว่า1นะครับวัชพืชน้องเยอะมาก2นะครับวัสดุปลูกของน้องน่าจะหมดสภาพการใช้งานแล้วนะครับ3ภาชนะที่ใช้ปลูกน้องอาจจะมี ขนาดที่ใหญ่เกินไปนะไม่สมกับตัวน้องนะครับ แล้ววิธีการแก้ไขของเราล่ะก็คือ1นะครับเดี๋ยวเราจะเอาน้องออกมาจากกระถางนี้เนาะเอามาล้างทำความสะอาดรากนะครับแล้วดู รากเสียรากอะไรเราก็จะตัดทิ้งนะครับแล้วก็เปลี่ยนวัสดุปลูกให้น้องเปลี่ยนภาชนะปลูกให้น้องให้อยู่ในภาชนะปลูกที่เหมาะสมกับต้นของน้องนั่นเองนะครับมาดูกันนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือกันเลยนะครับนี่เทออกมาเลยปึ้งเข้าไปโอ้โหดูสิ แข็งมาก ทั้งแข็งด้วยนะครับแล้วก็โอ้โหหมดความร่วนซุยไปละ เดี๋ยวเรามา โอ้โหรากน้อง โอ้โหดูดิครับมันจะไม่พังได้ยังไงรากน้องมีอยู่แค่นี้เอง เดี๋ยวเรามาลง ปลูกใหม่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสำหรับวัสดุปลูกใหม่ที่เราจะเลือกใช้นะครับสำหรับวัสดุปลูกนะครับที่เราจะเลือกใช้นะครับก็คือนี่เลยกาบมะพร้าวสับนะครับหรือขุยมะพร้าวนะครับอันนี้มันคือเศษที่เหลือๆจากที่เราใช้งานชิ้นใหญ่มาแล้วนะครับก็จะเหลือ อยู่เป็นฝอยๆเป็นมีก้อนมั่งนะครับประมาณนี้เนาะแล้วเราก็จะมาเติมตัวนี้เข้าไปเลย นี่ เราเติมตัวนี้เข้าไปอีกหนึ่งตัวนะครับนั่นก็คือใบก้ามปูหมักล้วนในอัตราส่วนเท่าๆกันนะ เรากะเอาเลยเราไม่ต้องตวงครับเรา สายกะอยู่แล้ว เดี๋ยวเพิ่มความร่วนซุยให้น้องอีกนิดนึงนะครับวันนี้พอดีเพอร์ไลท์เราหมดเนาะเราก็เลยเปลี่ยนเป็นหินภูเขาไฟแทนแล้วกันนะครับในอัตราส่วนสักครึ่งหนึ่งของ ใบก้ามปูแล้วก็ กาบมะพร้าวสับนะครับ แล้วคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยผมขออนุญาตใช้มือนะครับเพราะว่าผมจะค่อนข้างจะสะดวกแบบนี้นะครับคนทำสวนก็จะเล็บดำนะครับแต่ผมซ่อมเล็บด้วยยังไงก็เล็บดำอยู่แล้วนะ นี่หน้าตาของวัสดุปลูกก็จะประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราก็เอามานะครับนี่ใส่ลงไปเลยนะใส่ลงไปเลย แล้วที่สำคัญตัวหนึ่งที่เราจะช่วยเพิ่มสารอาหารให้กับน้องนะครับนั่นก็คือปุ๋ยออสโมโคส นี่นะครับเราก็เติมมาสักประมาณ2/3นะครับวัสดุปลูกเนาะแล้วก็ออสโมโคสโรยลงไปเลยนะโรยลงไปง่ายๆแบบนี้เลย แล้วก็จับต้นไม้มาลงตรงนี้แล้วใส่วัสดุปลูกเข้าไปอีกก็คือที่เราใส่ออสโมโคสตรงนั้นนะครับเพื่อที่รากของน้องเนาะจะได้ดูดซึมไปใช้ได้เลยนะ จะได้ไม่ต้องเอาเรามาใส่ข้างบนได้ไหมใส่ได้นะใส่ได้นะแต่ว่าก็ กว่าเราจะรดน้ำนะครับกว่าที่มันจะไหลผ่านไปจนถึงรากของน้องนะมันก็ใช้ระยะเวลาแล้วก็มีระยะทางนะครับ เราก็เลยโรยไว้ตรงนั้นเลยเดี๋ยวเราก็จะมาโรยข้างบนช่วยอีกนิดนึง นะครับก็คือช่วยกันทั้งสองทางเลยนะ แต่เราจะโรยแค่ขอบๆนะครับสำหรับ ด้านบนเนาะ นี่นะครับแล้วเราก็เอาวัสดุปลูกของเราที่เหลืออยู่กลบลงไป เพื่ออะไรครับเพื่อป้องกันไม่ให้ปุ๋ยนะครับมันลอยออกมากับน้ำเวลาที่เรารดน้ำนะครับ มันจะได้ไม่เสียแบบเสียไปโดยเปล่าประโยชน์นะปุ๋ยนะของเรานะครับมัน มีราคาต้องใช้เงินซื้ออยู่เนาะจะมากจะน้อยจะถูกจะแพงก็ต้องใช้เงินซื้อนะครับ นี่แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จวิธีครับคราวนี้น้องก็จะกลับมาพังกลับมาปังแน่นอนน้องจะต้องกลับมาปังสวยเหมือนเมื่อก่อนอย่างแน่นอนนะครับสำหรับนะครับคลิปนี้นะครับใครที่เห็นว่าดีมีประโยชน์นะครับก็ช่วยกันนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับ ช่องเทพ ไม้ด่างChannel กันด้วยนะครับสุดท้ายนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับอย่าลืมนะครับทุกครั้งที่เราปลูกต้นไม้เสร็จนะครับเราต้องรดน้ำนะครับ ให้ขน้องเขาหน่อยนึงนะครับแล้ว ก็นำน้องไปวางไว้ในที่ร่มๆหน่อยเนาะให้น้องพักตัวก่อนสัก5 วัน 7 วันนะครับแล้วค่อยเอาน้องไปเลี้ยงในพื้นที่ที่ปกติที่เราใช้เลี้ยงกันได้นะครับ